เมื่อ 7 ปีที่แล้วเลยนะฮะคือผมเนี่ยเคยได้ไปร่วมงานกับบริษัทบริษัทหนึ่งบังเอิญว่าบริษัทนั้นนะเราก็มีคนที่ทำงานด้วยกับเรา ผ่านไปอยู่มาวันหนึ่งบริษัทเริ่มมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยเป็นรูปแบบอย่างที่เราตั้งใจไว้ในวันแรกที่เราเข้าไปเราก็เลยตัดสินใจกันกับแฟน2คนนะว่าถ้าวันหนึ่งเรามีบริษัทของเราเราจะต้องดูแลคนที่อยู่กับเราให้ได้จริงๆวันนั้นก็เลยตัดสินใจเปิดบริษัทกับแฟน2คนครับแล้วก็มีหลายๆคนที่เราร่วมงานด้วยก็เรียกได้ว่าทำกันมาตั้งแต่แรกๆเปิดมาด้วยกันเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นว่ามาได้ยังไงครับก็คือเปิดบริษัทจากการที่เรารู้สึกว่าเราอยากดูแลคนที่อยู่กับเราให้ได้ดีที่สุดปีแรกต้องบอกว่าเป็นปีที่ตอนนั้นนะครับในใจนึกเหมือนกันนะว่าคือตลาดอีคอมเมิร์ซหรือขายของออนไลน์เนี่ยมันเริ่มมาหลายปีแล้วบางคนทำมาเป็น10ปีแล้วเรานึกในใจตอนนั้นว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าวะมันจะจริงหรือเปล่าวะ เราจะทำได้หรือเปล่าเพราะหรือเรามาช้าไปหรือเปล่าแต่ด้วยความที่ผมกับแฟนสองคนเรารู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจทำแล้วด้วยความพยายามของเราผมเชื่อมั่นว่าเราทำได้แล้วก็ยังมีน้องๆที่เราทำมาด้วยกันแล้วด้วยความไว้ใจเชื่อใจถ้าเราจับมือกันยังไงเราก็ไปรอดแน่นอนปีที่2เราเห็นแล้วครับว่าแนวโน้มในปีแรกเนี่ยมันเริ่มเติบโตเริ่มเห็นน้ำเห็นเนื้อแล้วเรารู้สึกว่ามันไปต่อได้ด้วยความที่เราตั้งใจเราก็ปีที่2ตัดสินใจแล้วขยายเห็น S curve มาแล้วเราขยายเลยก็เริ่มรับสมัครคนเข้ามาตอนนั้นรู้สึกว่าจากเรามี 5-6 คนนะครับคนเริ่มเข้ามาในปีที่2เนี่ยน่าจะอีกเท่าตัวนึงแต่บังเอิญครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับพอเรารับพนักงานเข้ามาแล้วมันโตเกินสิ่งที่เราจะเป็นไปได้แล้ววิกฤตอีคอมเมิร์ซช่วงนั้นก็คือตลาด Facebook มั้งครับคือทำการตลาดไม่ได้เลยทีนี้ทำยังไงผมก็แก้สถานการณ์โดยการที่เฮ้ยเอาไงกันดีวะจับมือคุยกันเฮ้ยเรามีรายชื่อลูกค้าอยู่เอามานั่งโทรดูแลเขาให้ดีที่สุดแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าลูกค้าเพิ่งซื้อไปเมื่อวานนี่ดูแลที่คนดูแลอีกวันนึงโอ้โห 2-3 วันนะครับโทรหาลูกค้าจนลูกค้ารำคาญลูกค้านี่เรียกว่าแทบจะไม่รับสายบริษัทเราเลยแต่ด้วยความที่เราบอกว่าเฮ้ยเชื่อนะว่ามันจะเป็นไปได้เชื่อนะเรากำลังแก้สถานการณ์อยู่นะเชื่อนะว่ามันจะกลับมาดีผมก็สู้อยู่ประมาณ2เดือนก็มีพนักงานส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้ไปต่อกับเราแต่ก็ยังมีพนักงานปัจจุบันที่อยู่กันมาตั้งแต่วันนั้นนะไปต่อกับเราแล้วก็รอดมาจริงผมพาเขาไปเที่ยวต่างประเทศได้ผมพาเขาไปใช้ชีวิตได้อันนี้เรา happy มากหลายคนมีรายได้ที่เพิ่มแต่คนที่เคยทำงานได้เดือนละ10,000กว่าบาทมี 30,000 40,000 เรา happy มากๆครับในปีที่2แล้วก็ยอดขายเราก็เติบโตขึ้นด้วยตอนปีที่3เราด้วยความที่เรามั่นใจเราก็มั่นใจขึ้นอีกใช่ไหมฮะเรารู้สึกว่าเราแกร่งประมาณนึงแล้วก็เริ่มขยายเหมือนเดิมครับเราเริ่ม recruit คนรับคนครับเพราะปกติเรางานขายใช่ไหมฮะเราก็ต้องการใช้ปริมาณคนที่ค่อนข้างเยอะแต่รอบนี้ไม่ใช่การตลาดไปไม่ได้ครับทั้งโลกครับไปไม่ได้วิกฤตโควิดครับโอ้โหตอนนั้นขนลุกเลยรัฐบาลสั่งล็อกดาวน์ทุกอย่างเอายังไงวะลูกค้าจะรับของไหมเอาเงินไหนจ่ายพนักงานโฆษณาจะทำยังไงการตลาดจะทำยังไงทุกคนต้องทำงานอยู่ที่บ้าน
ทางแต่ละคน
โอเค ก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นไลฟ์แรกที่เรา test กันเนาะในกลุ่มพ็อกซี่หยุดงานไป2วัน เป็นไงคิดถึงกันยังหยุดไป2ไอไม่ใช่หยุดงาน ปิดออฟฟิศ home work from home ไป2วัน เขาจะทำได้ไหม เขาจะเหมือนวันที่เขามาทำออฟฟิศไหมบรรยากาศมันไม่เหมือนกัน ทุกคนจะต้องตื่นมาเปิดห้องนอนทำงานนอนทำงานกินนอนทำงาน มันจะเป็นไปได้ไหม แต่ไม่น่าเชื่อครับ สิ่งที่เราสร้างไว้เมื่อ 2 ปีก่อนนั้นคือบริษัทผมยึดถือเรื่องนี้ครับ เรื่องทัศนคติความคิด เราปรับ mindset เราคุยกันเราดีพูดดีทำดีกันมาตลอด แล้วเรายึดถือ 3 อย่างเนี้ยมานานมากแล้ว ผ่านเดือนแรกจำได้เลยครับ ยอดตอนนั้นโตขึ้นกว่าเดือนก่อนที่ยังไม่เกิดโควิดด้วยซ้ำปีที่ 4 เรียกว่าเราเริ่มมั่นใจเนาะพอเราทำธุรกิจมา แต่ด้วยความมั่นใจเกินไปครับ ต้องบอกว่าปีที่4เนี่ยกระท่อนกระแท่นท่อนกระแท่นในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราแย่ในปีที่4หลักๆก็คือเรื่องของกระแสเงินสดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราลงทุนเกินตัวไป มันทำให้เราขาด cash flow พอเรามีสติดึงกลับมาครับเราก็สามารถตัดบางส่วนที่มันไม่จำเป็นออกได้ การตลาดแนวโน้มตอนนี้อีคอมเมิร์ซไม่ว่าออนไลน์ต่างๆการที่ลูกค้าเข้ามาแพงมากๆบริษัทตัดใจครับปรับโครงสร้าง ก็คือมีฝ่ายที่รับลูกค้าใหม่ แล้วก็มีส่วนที่ดูแลลูกค้าเก่าให้เขาสั่งซื้อซ้ำชัดเจน ตอนปรับแรก ๆ ก็กังวลครับว่าน้องๆจะไม่เข้าใจ แต่เรามี point เดียวกันที่ผมบอกน้องๆเสมอว่าเฮ้ยมองไปที่ประโยชน์ของลูกค้า ลองนึกถึงลูกค้าดิก็ไม่น่าเชื่อครับน้องๆก็ทำครับตามที่เราว่า ก็พอจบปีที่ 4 ยอดก็เรียกว่าไม่ได้เติบโตขึ้นครับแต่รายจ่ายเราน้อยลงทำให้กำไรเรามากขึ้น คนที่เข้ามาอยู่กับเรา เราจะดูแลเขาให้ดีที่สุด รวมถึงปีนี้เป็นปีที่ 5 ใช่ไหมฮะทางเราเนี่ยก็ได้มีจุดยึดหรือหมุดหมายที่เราวางไว้ชัดเจนก็คือคำว่าสุขภาพที่ดีของคุณคือคุณค่าของเรา สุขภาพในที่นี้ถ้ามองไปถึงลูกค้า หมายความว่าสินค้าที่เราคัดมาต้องดีกับลูกค้าจริงๆถ้าออกจากบริษัท Step Forward และในตัวพนักงานนอกเหนือจากเงินเดือนที่เราจ่ายใช่ไหมฮะปีนี้เราซื้อประกันสุขภาพให้อุบัติเหตุให้พนักงานเพราะนั้นหลายคนบางคนได้ใช้แล้วด้วยคือเรียกได้ว่า save กันสุดเพราะผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอเขาเรียกสุขภาพความมั่นคงเนาะของสุขภาพเขาเนี่ยทางพวกประกันเนี่ยเราก็มีให้ด้วย รวมถึงสุขภาพกายเราพาไปออกกำลังกาย สุขภาพใจเราพามีปาร์ตี้มีจัดเลี้ยงอย่างหนึ่งก็คือเรามีการท่องเที่ยวอยู่แล้วเป็นประจำอีกอย่างหนึ่งก็คือมีสุขภาพที่ดีทางด้านการเงินนอกเหนือจากเงินเดือนตามความสามารถที่เราจ่ายให้แล้วใช่ไหมครับเรายังเอาพนักงานเขาเรียกการเงินครับมาสอนทางบริษัทให้ความรู้การเงิน เรื่องเงินเก็บเรื่องประกันส่วนตัวนอกเหนือจากที่บริษัทมีให้ แล้วก็หลาย ๆ คนนะครับจะเคยทำงานที่อื่นไม่เคยมีเงินเก็บ เข้ามาอยู่กับเราอ่ะผมก็สามารถทำให้เขามีเงินเก็บได้ เริ่มมีชีวิตที่มั่นคงทำให้เขาเริ่มมองจุดอื่นๆ ไม่ว่าจะบ้านจะรถจะสิ่งที่เขาอยากได้ครับผมก็รู้สึกว่าตรงนี้ happy มากๆครับเรามองมิติอื่นๆของชีวิตให้เขาด้วย เหมือนคำที่เราพูดเสมอครับ ก็คือสุขภาพที่ดีของคุณคือคุณค่าของเราครับ